ไอ้บอยวอนคนไทยลบคลิปให้หน่อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยโดนทัวร์เขมรลงยับนะครับ แถมโดนเฟซเขมรเนี่ยโพสต์ตามล่าตัวนะครับ ว่าไอ้บอยเนี่ยเป็นสายลับให้ไทยนะ ตอนนี้ไอ้บอยกินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับ ทุกคนนะ คาดว่าจะมีท่าทีหลบหนีเข้าไทยครับทุกคน ล่าสุดครับ ไอ้บอยออกมาอธิบายนะครับ ให้คนเขมรเข้าใจว่าคลิปที่ปล่อยออกไปเป็นคลิป เอ ไอ ที่คนไทยสร้างมาปั่นนะครับทุกคนนะ ไปรับชมคลิปที่ไอ้บอยเนี่ยออกมาชี้แจงทุกคนนะ ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าเป็น เอ ไอ นะ เขาไม่ใช่สายลับนะครับ เขาบอกว่าเขาเป็นคนเขมร เขาไม่ใช่คนไทยทุกคนนะ โดนฮุนเซนตามล่าตัวเป็นไงบอย ไปดูคลิปไอ้บอยออกมาชี้แจงครับทุกคนนะ กลัวอยู่เขมรไม่ได้นะครับ ออกมาชี้แจงเร็วมากครับทุกคนนะ ไปดูคลิปครับ
ជំរាបសួរបងប្អូនយើងទាំងអស់គ្នាខ្ញុំធ្លាប់គិតថាជនជាតិថៃវាល្ងងណាប៉ុន្តែខ្ញុំមិនគិតដល់ថាមានជនជាតិខ្មែរមួយចំនួនហ្នឹងគឺល្ងងដល់ថ្នាក់ហ្នឹងល្ងងរឿងអីដឹងអត់គេយករូបខ្ញុំយកទៅកាត់តណាថាខ្ញុំនឹងជាកេងសម្ងាត់ជាភ្នាក់ងារសម្ងាត់របស់សៀមរបស់ស្អីណាណីខ្ញុំសរសើរតែថាមានបងប្អូនខ្មែរយើងមួយចំនួនហ្នឹងគាត់ជឿណាខ្ញុំឃើញរូបភាពទាំងអស់ហ្នឹងគឺឃើញច្រើនហើយថៃវាយកមកផុសវាយកមក comment ចូលក្នុងคลิปវីដេអូរបស់ខ្ញុំច្រើនណាស់ខ្ញុំមិនដែលទៅទៅឆ្លងឆ្លើយមិនដែលទៅតបតអីជាមួយវាទេព្រោះខ្ញុំគិតថាជារឿងអត់ប្រយោជន៍ប៉ុន្តែខ្ញុំអត់គិតថាខ្មែរយើងល្ងងដល់ថ្នាក់ហ្នឹងខ្មែរមួយចំនួនហ្នឹងល្ងងដល់ថ្នាក់ហ្នឹងអត់ដឹងថារូបភាពហ្នឹងវាជារូបភាពកាត់តឬក៏វាយ៉ាងណាគេត្រូវការបំផ្លាញខ្ញុំពីព្រោះរាល់ថ្ងៃហ្នឹងគឺខ្ញុំនឹងឯងជាអ្នកចេញទៅតតាំងគ្រប់រឿងទាំងអស់
ต้นเหตุเนี่ยเกิดจากคลิปนี้เลยนะครับทุกคนนะ คลิปที่ไอ้บอยใส่ชุดทหารไทยนะครับ แล้วก็พูดว่าเขาเนี่ยมาเป็นสายลับให้ไทยนะ ตอนนี้เนี่ยกำลังจะเดินทางกลับประเทศไทยนะ ล่าสุดครับทางเฟซอ่าทางเฟซอะไรนะกลาโหมของเขมรนะครับทุกคนนะ มีการโพสต์อ่าว่าบอยเนี่ยเป็นบุคคลอันตรายนะครับ เป็นสายลับให้ไทยนะ ถ้าใครเจอตัว ถ้าใครเจอพิกัดของบอยเนี่ยส่งมาในเฟซด่วนนะครับกำลังตามตัวไปสอบปากคำว่าอย่างนั้นนะครับทุกคน บอยเป็นไงเราอ่ะ สบายดีไหม สรุปบอยอ่ะเป็นคนไทยหรือคนเขมรกันแน่นะบอย ชี้แจงด่วนๆนะ สรุปเป็นสายลับไหมอ่ะ ถ้าสายลับก็รีบกลับไทยนะบอยนะ ถ้าบอยอยู่เขมรน่ะ เดี๋ยวไร้ร่องรอยนะ เดี๋ยวบอยล่องหน เดี๋ยวบอยหายตัวน่ะ จะได้ไม่เจอหน้าบอยอีกแล้วนะ ปกติแล้วเนี่ย คนเขมรไม่ใช่หรอ ชอบสร้าง เอ ไอ นะชอบทำ เอ ไอ มาปั่นคนไทยเนี่ย ปกติคนเขมรไม่ใช่หรอ ชอบสะทำธงชาติเขมรปักไว้บนภูเขาแล้วบอกว่าเขมรเนี่ยยึดภูมะเขือได้แล้ว ไม่ใช่หรอ แล้ววันนี้อ่ะทำไมบอยเป็นทหารไทยอ่ะทำไมบอยเป็นสายลับเฉยเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับบอยอะฮะ ชี้แจงหน่อยสรุปบอยเป็นคนไทยหรือคนเขมรอ่ะ ความลับแตกแล้วนะบอยความลับแตกแล้ว รีบกลับมาไทยด่วน รีบกลับมาไทยด่วนนะ ทุกคนอย่าแชร์คลิปนี้นะ อย่าแชร์นะ เดี๋ยวฮุนเซนเห็นนะครับ เดี๋ยวฮุนเซนเห็น เดี๋ยวความลับของสายลับบอยจะเปิดเผย ไอ้บอยอยู่ไม่ได้กินไม่หลับทุกคนนะ รีบออกมาชี้แจงเร็วนะครับนะ ไปดูคลิปต้นเหตุนะครับทุกคนว่าเกิดจากอะไรนะครับทำไมคนเขมรเนี่ยถึงลุมด่าไอ้บอยนะทำไมอ่าเฟซเขมรเนี่ยถึงโพสต์ตามล่าตัวไอ้บอยทุกคนไปดูคลิปต้นเหตุนะครับ นี่คลิปนี้เลยครับทุกคน
สวัสดีครับผมบอย สิบเอกวัชระ ทหารไทย หน่วย สิบสอง ได้แอบสืบข่าวอยู่ในกัมพูชา ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติภารกิจสำคัญและซับซ้อน ซึ่งเกี่ยวข้องกับการสืบข้อมูลจากฝั่งตรงข้าม ภารกิจนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ยังคนแทรกซึม และหน่วยต่างๆในกัมพูชา ยังเข้าใจว่าผมเป็นอินฟูของทางกัมพูชา ข้อมูลทั้งหมดได้รับการตรวจสอบ และส่งกลับมาอย่างปลอดภัย ผลลัพธ์ของภารกิจถือเป็นความสำเร็จที่สำคัญต่อความมั่นคงของประเทศ ผมขอขอบคุณทีมงานทุกฝ่ายที่ทุ่มเทและร่วมมือกัน จนทำให้ภารกิจนี้ลุล่วง ทั้งนี้รายละเอียดบางส่วนยังไม่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณะได้ เพื่อปกป้องความมั่นคงและความปลอดภัยของทุกฝ่าย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้ความเชื่อมั่นครับ
แหมเจอคลิปนี้เข้าไป ไอ้บอยถึงกับขาสั่นเลยครับทุกคน <laughs> ถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับ ออกมาขอร้องอ้อนวอนคนไทยนะครับ บอกว่าให้ลบคลิปให้หน่อยนะ ตอนนี้เขาอยู่ไม่ได้แล้วทุกคนนะ โดนชาวเน็ตเขมรเนี่ยลุมระยำเลยนะครับนะ แล้วก็โดนเฟซเขมรเนี่ยโพสต์ตามล่าตัวนะครับ บอกว่าบอยเนี่ยเป็นสายลับให้ไทยนะครับ ที่คนไทยเนี่ยรู้พิกัดนะ ที่ทหารไทยรู้พิกัดเนี่ยเพราะไอ้บอยส่งส่งซิกไปส่งข่าวไปนะครับ หาว่าไอ้บอยเป็นไส้ศึก บอยไม่ต้องทักมานะ ไม่ต้องทักมาให้ลบคลิปนะนะ <laughs> ไม่มีเวลานะ <laughs> เนี่ยครับทุกคนนะ หลักฐานไอ้บอยทักไปหาพี่ไดมอนด์แปดสี่นะครับ ทักไปหาโทรไปหาพี่ไดมอนด์แปดสี่นะครับ เพราะว่าพี่ไดมอนด์เนี่ยเอาคลิปของไอ้บอยไปเปิดเผยในเฟซนะครับ เขาบอกให้ลบคลิปให้หน่อยนะ อ้อนวอนให้ลบคลิปให้หน่อย <laughs> ปกติไอ้บอยเป็นเจ้าพ่อ เอ ไอ ไม่ใช่หรอ ชอบสร้าง เอ ไอ มาหลอกคนไทยว่ายึดทายึดภูมะเขือได้แล้ว ว่ายึดปราสาทตาเมือนธมได้แล้ว ปกติไอ้บอยเป็นเจ้าพ่อไม่ใช่หรอ ทำไมวันนี้ถึงเป็นลูกอ่ะ <laughs> บอกแล้ว ชาวเน็ตไทยเนี่ยเก่งไม่ใช่ย่อยนะบอยนะ ถ้าอยากจะทำเหมือนบอยน่ะ แป๊บเดียว ไอ้บอยก็อยู่ไม่ได้นอนไม่หลับแล้ว <laughs> มารับเร็วบอยมารับเร็วนะ ทหารไทยจะเลื่อนขั้นให้อ่ะรีบมาไทยนะ เดี๋ยวจะเลื่อนให้สองขั้นน่ะ <laughs> โอเคครับทุกคนนะ เดี๋ยวไอ้บอยมันร้องไห้ทุกคนนะ ย้ำนะว่าอย่าแชร์คลิปนะทุกคน เดี๋ยวความลับไอ้บอยจะเปิดเผยนะ ตอนนี้เนี่ยนะชาวเน็ตเขมรนะกำลังเชื่อนะครับนะกำลังเชื่อว่าไอ้บอยเป็นสายลับนะครับนะกำลังตามตัวไอ้บอยอยู่ทุกคนนะ อย่าแชร์อย่าแชร์ <laughs> เดี๋ยวปล่อยให้ไอ้บอยส่งส่งพิกัดให้ทหารไทยเยอะๆก่อนนะ ค่อยแชร์นะทุกคนนะ โอเคครับทุกคนนะ คิดเห็นอย่างไรครับทุกคนคอมเมนต์มาครับ ไอ้บอยเจอชาวเน็ตไทยปั่นกลับนะ ทุกคนคิดเห็นยังไง <laughs> เป็นไงล่ะ เล่นกับ เอ ไอ เยอะอ่ะ เจอ เอ ไอ สวนกลับอ่ะบอย เป็นไงอ่ะ <laughs> ฮะฮะ ทุกคนคอมเมนต์มาครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาเลยนะครับทุกคน สวัสดีครับ